ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
พระอาจารย์ก็ขอเจริญพร คุณโยมธนพัฒน์ณภัทรธนโชติ แล้วก็ผู้มีบุญทุกท่านนะ หรือโยมพิสุนะครับ แล้วก็พวกเราผู้มีบุญทุกท่านก่อนที่จะได้รับพรพระ ตามอริยประเพณีสืบต่อไปนั้น ให้พวกเราได้หลับตารวมใจ ตามตรึกระลึกนึกถึงบุญกุศล คุณงามความดีบุญบารมี ที่พวกเราได้พร้อมใจกัน เป็นสมณฉันท์ได้มาถวายภัตตาหารวันคำประณีต ปรารภเหตุเรื่องอะไรก็ตาม ปรารภเหตุการณ์ วันเกิดก็ดี ปรารภเหตุการสั่งสมบุญก็ดี โดยมีโยมพี่ธนพัฒน์ณภัทรธนโชติเป็นต้น พระอาจารย์และก็คณะสงฆ์ จึงขออนุโมทนาสาธุการในจิตบุญกุศล ของโยมพี่ธนพัฒน์ณภัทรธนโชติ โยมพิสุหรือพวกเราอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน พร้อมกันนี้คณะสงฆ์จะได้พร้อมใจกันตั้งจิตอธิษฐาน โดยรัตนาบารมีธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายพระอรหันตเจ้าทั้งปวง ขอบุญกุศลคุณงามความดีบุญบารมีของมหาปูชนียาจารย์ อันมีพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ขอบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ผู้นำในการสร้างบุญสร้างบารมีของพวกเราทุกท่าน ขอบารมีธรรมของพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวผู้เป็นครูบาอาจารย์ของพวกเราทุกท่าน ขอบารมีธรรมคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาอาจารย์ขนนกยูง ผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกายลงบุญกุศล คุณงามความดีของคณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกา และโยมพี่ธนพัฒน์ณภัทรโชติครอบครัวหมู่ญาติมิตรบริษัทบริวาร ขอบุญบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวงเรานั้นจงมาประมวลรวมกันเข้า ให้กลั่นเป็นตบะเป็นเดชะ เป็นภารวะปัจจัยส่งผลดลบันดาลอภิบาลปกป้อง คุ้มครองและรักษาให้ทุกท่านครอบครัวหมู่ญาติมิตรบริษัทบริวาร จงปราศจากเสียซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย อุปทวันตรายใดยาได้มาพ้องพานในครอบครัวทางบ้านอยู่เย็นเป็นสุข ให้เป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลกคิดปรารถนาอะไรที่ดีงามขอสมความปรารถนา ให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา คิดปรารถนาอะไรที่ดีงามที่ประกอบไปด้วยบุญประกอบกุศลแล้ว ขอคำอธิษฐานจิตทั้งหลายทั้งปวงเรานั้นจงเป็นผลสำเร็จ จงเป็นผลสำเร็จ จงเป็นผลสำเร็จ ด้วยอานุภาพของพระรัตนตรัยอันนี้ประมาณ และมหาปูชนียาจารย์อันไม่มีประมาณจงทุกคนทุกท่าน ทุกประการเทอญ ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล และตั้งจิตอธิษฐาน ให้เป็นผังสำเร็จติดลงไปในกลางดวงบุญ ให้ดังติดไปพรพระนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิญชันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติ ราโส ยถา เววันชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวัสสะพิติโย วิวันชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวัสสะพิติโยวิวันจันตุสัมภโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสิเรสนิจังบุญตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง